วันเกิดปุ๊กลุกซีนหวานละมุนไมค์บอกรักและสวมกอดอย่างโรแมนติก เป็นภาพที่อบอุ่นและก็หวานซึ้งมากๆเลยล่ะค่ะ จากปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆของนางเอกสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่นอกจากจะมีเพื่อนๆพี่ๆคนสนิทร่วมอวยพร เหมือนเช่นทุกปีอาทิ อั้ม พัชราภาที่มากับไฮโซโพกประธานวง และก็ยังมีชายอนันทวีปเป็นต้น และในงานวันเกิดของปุ๊กลุกนั้นก็ยังอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักหอมฟุ้งทั้งงานอีกด้วยล่ะค่ะ กับโมเมนต์ไมค์ ภัทรเดชหวานใจที่จับไมค์อวยพรวันเกิดให้กับปุ๊กลุกกันอย่างต่อหน้าแบบหวานซึ้ง ดีใจมากๆที่เห็นเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนมาร่วมกันอยู่ตรงนี้ มีความสุขมากๆนะครับ Love you คำพูดว่าหวานแล้ว แต่บอกได้เลยค่ะว่าซีนปิดท้ายนั้นหวานละมุนคูณสองไปเลยจ้า เพราะเป็นซีนที่ไมค์นั้นโอบกอดปุ๊กลุกไว้ด้วยความรัก ทำเอาเสียงกรี๊ดกราดกันเนี่ยถล่มทลายกันทั้งงานเลยจริงๆค่ะ มองเผินๆทำแฟนๆหลายคนนี่เตรียมเฮกันดังๆเลยทีเดียว คล้ายกับเป็นซีนขอแต่งงานเหมือนกันนะคะเนี่ย แม้ว่าจะยังไม่ใช่แต่ก็ลุ้นอยากเห็นภาพนั้นเร็วๆจังเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ